สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองก็เด็ดทุกคนทุกท่านวันนี้พามาอัปเดตนะครับผมการสร้างทางรถไฟจุดนี้เป็นจุดของสถานีของบ้านเชียงใหม่ทุกคนก็เสร็จไปแล้วทุกคนอีกนี่เป็น ตัวที่เขาตัวแพสับรางนะเขาจะมาประกอบ แพสับรางเข้ามาประกอบตอนไหนก็ไม่รู้ทุกคนมันเสร็จไปแล้วลงรางไม่หมดแล้ว เห็นไหม นั่นเป็นหินคุกอีกฝั่งหนึ่งไงที่เขาจะต้องทำเป็นสองทางเข้าทุกคน ทางเข้าสถานีนะแล้วจะมีประแจสับรางอ่ะ นะเห็นไหม ทำอยู่นั่นนะคน นั่นหินคุก เชื่อมลงไว้ทำเป็นอีกทางหนึ่งก็เราอัดบทไงตรงนี้เสร็จหมดแล้วทางฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว นั่นสถานีทุกคนขึ้นเป็นชั้น2แล้วนะเทคานไว้ เนี่ยก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวคนทองคนเด็ดนะครับผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟ ทุกจุดของไอ สถานีของทางเส้นทางของทางร้อยเอ็ดนี่นะคนนะฝากกดติดตามช่องนี้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามขอสวัสดีนะครับผมจบคลิปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ